ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ อีกเพลงหนึ่ง
ฝากไปอ่อนซ้อนลีลาวาชาออกเสียงฝากนำเสียงเพลงเสียงแค่บอกแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเป็นปัญญาในเรื่องของสาพี่หมอแค่และแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากลำทาบอนฝากลีลาจนมาต่อมอได้ลำเพื่อนเดินรอสายเตยรอจอหน้าลำโมงเตรียมกันทำหาที่งานที่พาเอามาเจอ มาแล้วลำเพื่อนก็ส่งไปหาหาไม่ต้องเดินไกลไปรอ โอ้ยได้น้อสมควรพ่อกับสิยอนยังยอนยังยอนจะนอนเล่าเกี่ยวเก้าห้องมายาววันนี้จะมีอย่างแข่งเชิงเรื่องจะเดินเรื่องที่จะมีถอยเติมน้ำเก่าเดิมเก่าเดิมน้ำเก่าเดิมน้ำที่จะมีถอยสายว่าจะใจที่เอาไปวันนี้ ออกมามี ยังมีเรา
อันนี้จะเป็นดิสโก้
ได้พลัง ไปเคลียร์ดิสโก้ใหม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะข้างหน้าไม่ได้เลยนะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะแดนเซอร์แต่งตัวเลยค่ะ
มา ลูกๆไปมาเต้าเขามาแท่นเต้ย มาเต้ามา มาเด็กๆมาลูกมา
อ่ะค่ะ มาค่ะ เด็กหญิงสามคนอยู่ไหนคะ
ไม่ค่อยไปเส้นเหมือน ได้ไปพี่น้องสบู่แล้วไป สบู่เสร็จหรือยังถ้าสบู่เสร็จแล้วเปิดไฟ ก่อนที่อุ๋งอิงจะ มาหักแพงลงมาลูกหักแพงโอเค เสียงไปไหนเสียงเสียง
เสียงขึ้นหูดังค่ะ
ว่าแล้ว
โอ้
เป็นน้ำเมียไล่ผู้เดียวพาลูกไปเที่ยวผาชนะใดไปเอาดังจุ่มน้ำโขงมาไหนบุ
บ่แม่นค่ะ
ฮะ
ฝุ่นมันหลาย
โอ้ฝุ่นมันเยอะ
เราเป็นคนแพ้ฝุ่นอยู่แล้วก็เลยเป็นจั่งซี้
เออ อ่าธรรมธรรมศาสตร์บ้านเฮาเอาพี่น้องฟังของมาเลยนะครับตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว มาแล้วเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
โอ้ ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับดื่มแล้วกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าเคยกินว่า
กินได้ไหมพ่ออันนี้พ่อได้หัวสิบแปดปี
เออ พ่อร้อยกินเอาเขาจะปากแห้ง เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังดื่มแล้วทำให้กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าเหตุเปลี่ยนเหตุการณ์เกษตรคือคักนะครับเพราะตอนนี้เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยมองไปที่หนุ่มหล่อยกมือสาวสวยยกมืออายุ
สิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
เดินต่อแถวกันไปได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีคนละ
หนึ่งขวดค่ะ
แต่สำคัญกินแล้วเอาขวดใส่ถังขยะให้น้ำแน่
เนี่ย
ขึ้นฟ้าให้พร้อมนะครับอยากอร่อยต้องทำยังไง
แกกินค่ะ
ตายวะ
นี่
แกกินแต่ละบ่กินอยู่จักติ
โมคิดว่าฟันลูกใครจะเป็นตลกได้อีหลี
พอแล้วหัวขวดเกิน
เราต้องใส่แก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งเติมโซดาจะได้ทั้งความซ่าและความหวานของเครื่องดื่มโสมโอที
แจกินที่
ไม่หมายความเล่าเหรอว่า แซ่บต้องแกกิน พี่น้องแกกินเรื่อยๆนะครับเครื่องดื่มโสมโอทีส่วนสบู่สมุนไพร อิงออนนะครับวันนี้ห้าสิบจุดห้าสิบท่านเอ้าใครก่อนลูกใครก่อน เอาโซเฟียมา
เอาถ่ายรูปโอ้ยโอ้ย ไฟเหลื่อมตาฮ้อนไฟเลยนะ
ห้อยต่อเลยกันนะ
ฮ้อนไฟดิ ว่าน้องฮ้อนไฟดิลูก เอาฮ้อนไฟดิ
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวนะครับกำลังลังไหลเข้ามา ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้าน
เบิ่งน้องถือไฟเด้อ
มาจากบ้านน้านวลเลยเนาะ นะ บ้านน้านวล เออ ผ่านไปผ่านมาอยู่ดีว่าเศร้าเดียวเลยพี่น้องเนาะนะครับบางวันเปิดฤดูกาลช่วงฝนหึ่มกันมันยุทเทศบาลเนาะ เทศบาลตำบลจานแสนชัยอบอุ่นครับพยายามพี่น้องโดยเฉพาะปิ้งไก่ไก่ย่าง ห้วยทับทันขึ้นซื้อเออแนวแซ่บอีหลีมันปิ้งหมู แล้วมืออื่นออกไปเขาจะไปกินที่ปากครับไก่ย่างห้วยทับทัน
อามาตองและตำรองโบราณผู้ดี นางมาวี วี น้องน้องพี่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่หน้ากำเนิดช่วย ให้อายอวย อว ใจ ขึ้นมา เสียงเศร้า ใจห้องหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา จะสัญญาเมื่อปีกลาย ถ้าไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา ทำเพื่อหาเมืองมาจา มองดูฟ้าภูเขาด้วยใจออกมาแล้วไข่หัวทองมาหนึ่งการที่ไม่กลางหน้าวันไล่บ่หันไว้ใจเพื่อนผูกลองเห็นรอยมาหน่อยก่อนใหญ่ยังหาต้องอายแนมใจก็บ่เห็น เป็นไหลเป็นไป ทั้งน้ำตาไหลอาบยืนลง ที่ทอดแท้หอยกอดให้บรรจงแม่นวดอารมณ์แทนดูดวงน้อง ว่าลงลงพ่อหลอด ให้มาช่วยความรักเรายืนยาว ใจเดียวว่าพักมาล้นหาวนอนผู้บ่าวเทวราชจะเพียง จำได้บอกสัญญา ถ้าน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยเจ้าก็มีสีนี้ สายลมมีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ขออย่าปล่อยหกเปิดหาว่าจาวันนั้นขาดไปทักรู้ไม่รู้ไปกินสาวเป็นทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางหนองน้องสีต้องแต่มาบ่อยบ่อยเมื่อว่าลอยใจลอยละแม่แม่เอียงหอลงต่อใจใจ น้องลงลงละตะลงตามป่าตามดอนตามเขาลงหาเมืองมาลาจุมาเดินบอนมาก่อนมอบแก้ววันนอนมาก่อนมอบแก้ววันนอนให้มาก่อน อายผู้ สายลมโดนผู้รักษาสายลมโดนผู้รักษากับผู้ข้าบ้านนั้นนั้นเสียงมันตั้งนักลมเยอะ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 ได้ยินแม่บ่น้องน้องบ่รอพี่ไปเบาถ้าสองเอาอย่างให้มาให้ขึ้นมาทางเมื่อเดิม สีมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณมากครับผม
อ่าพักผ่อนลูก